สวัสดีครับพบกับผมที่ช่อง June Ford Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้จูนก็มายืนอยู่กับเจ้าตัว Ford NEXTGEN Everest นะครับเป็นรุ่น 10 นะครับรุ่นเริ่มต้นของ Everest นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับเทอร์โบเดี่ยวนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับสำหรับราคาจัดจำหน่ายของเจ้าตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 1,334,000 บาทนะครับบวกสีพิเศษเข้าไปอีกนะครับเป็นสี Serena Orange นะครับเพิ่มอีก 12,000 บาทนะครับเดี๋ยววันนี้จุนจะพามารับชมนะครับเจ้าตัว Everest รุ่น 10 นะครับว่าจะสวยงามสู้เจ้าตัวท็อปได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยมาในส่วนของด้านหน้านะครับของเจ้าตัว Everest รุ่น 10 นะครับก็จะมาด้วยกระจังหน้าคาดด้วยโลโก้ Ford นะครับขนาดใหญ่นะครับเป็นสีโครเมียมนะครับในส่วนของตัว กระจังนะครับสีดำเงานะครับและตัวด้านหลังนะครับก็จะเป็นตัวรังผึ้งนะครับสีดำด้านนะครับตัวนี้ให้ ขนาดใหญ่มานะครับเพื่อที่จะให้ ระบายความร้อนได้ดีนะครับในห้องเครื่องนะครับในส่วนตัวของกันชนด้านหน้านะครับก็จะเป็นสีตัวรถนะครับตัดด้วยดำด้านด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวเซ็นเซอร์หน้าเข้ามาให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่น 10 ให้ออปชั่นมาค่อนข้างจัดเต็มเลยนะครับไม่หนีกับตัวท็อปเท่าไหร่นะครับและในส่วนของตัวไฟหน้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้าทรง C-clamp เช่นกันนะครับตัวนี้จะเป็นตัวโคม multi-reflector นะครับเป็น ลำแสงแบบฮาโลเจนนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light นะครับจะเป็นไฟวิ่งกลางวันนะครับเป็นแบบ LED นะครับเป็นเส้น โค้งตามโคมไฟหน้านะครับสำหรับไฟตัดหมอกนะครับของรุ่น 10 นะครับก็จะให้มาเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับตัดขอบด้วยสีโครเมียมนะครับทำให้รถดูมีความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ ของรุ่น 10 นะครับตัวคิ้วล้อที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ คิ้วล้อในส่วนของตัวรุ่น 10 นะครับตัวนี้จะเพิ่มมิติให้กับตัวรถด้วยเช่นกันนะครับทำให้รถดูมีความ สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ และในส่วนของตัวแก้มด้านข้างของเจ้าตัว Everest นะครับก็จะบ่งบอกในส่วนของเทอร์โบนะครับว่าเป็นรุ่นเทอร์โบเดี่ยวนะครับมีขอบโครเมียมตัดเพื่อความหรูหรานะครับและส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับตัวนี้ก็จะให้มาเป็นขนาดใหญ่นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะครับ สีของกระจกข้างก็จะเป็นสีตัวรถนะครับตัดด้วยสีดำด้านด้านล่างนะครับและในส่วนมือเปิดประตูนะครับของเจ้ารุ่น 10 นะครับก็จะเป็นระบบ Immobilizer นะครับสามารถสอดมือเข้าไปทำการเปิดปิดประตูได้นะครับแต่ว่ากุญแจต้องอยู่ในระยะ ตามกำหนดนะครับ มาต่อกันที่ด้านบนนะครับ ด้านบนนะครับตัวนี้ก็จะมีเป็นราวหลังคานะครับที่ติดแนบชิดกับตัวรถไปเลยนะครับของเจ้าล้อแม็กของรุ่น 10 นะครับก็ให้มาเป็นขอบ 18 นิ้วนะครับรัดกับยาง Goodyear Wrangler นะครับขนาดสเปคยางจะอยู่ที่ 25565 R18 นะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับของเจ้ารุ่น Everest รุ่น 10 นะครับตัวนี้ก็จะดีไซน์ไฟท้ายมาเป็นแบบ LED เช่นกันนะครับให้ความหรูหราเทียบเท่ากับตัวท็อปเลยนะครับ แต่ว่าตัวด้านบนนะครับตัวคาดจะได้ดีไซน์คนละแบบกับตัวท็อปนะครับหรูหราคนละแบบนะครับ ในส่วนของกันชนท้ายนะครับของ Ford NEXTGEN ใหม่นะครับ ตัวนี้จะมีเป็นตัว ไฟตัดหมอกด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ เป็นแสงสีแดงนะครับ เป็นแบบ LED นะครับ และตัวกันชนท้ายก็จะฝังไว้ด้วยเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยเช่นกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับความสวยและความหรูหราของเจ้าตัว Ford NEXTGEN Everest รุ่น 10 นะครับ สวยถูกใจลูกค้าท่านไหนนะครับ สามารถติดต่อสอบถามจูนเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างคลิปนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการใช้รถอเนกประสงค์รถครอบครัวนะครับที่ราคาไม่สูงมากนะครับจูนก็จะแนะนำเป็นรุ่น 10 นะครับตัวนี้ให้ออปชันมาค่อนข้างใช้งานได้คุ้มค่านะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่ได้เน้นออปชันเยอะนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปอัปเดตใหม่ๆในช่อง June Ford Channel ไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ